สวัสดีครับ อยู่กอล์ฟฟอร์ดพระนครสาขาบางแคนะครับ วันนี้ก๊อฟจะพามาดูรถอเนกประสงค์ 7 ที่นั่งของยี่ห้อ Ford ที่ต้องบอกว่าร้อนแรงสุดในช่วงนี้ด้วย Everest คันนี้นั่นเองนะครับ Ford Everest ตอนนี้เรามีทั้งหมดอยู่ 6 รุ่น 6 รุ่นจะมี Everest Trend Everest Sport Everest Titanium Plus ขับ 2 Titanium Plus ขับ 4 Everest Wildtrak ขับ 4 แล้วก็ตัว Platinum พี่ใหญ่เลย ราคาจะแตกต่างกันนี่คือตั้งแต่ตัวแรกจนถึงตัวบนสุดเนี่ยประมาณ 1 ล้านบาท แต่เดี๋ยวไปเจาะกันในคลิปต่อไปนะครับว่า 1 ล้านบาทเนี่ยมันต่างกันแล้วมีอะไรบ้าง แต่คันนี้พามาดูแนวทางการแต่งนะครับ Everest ตัวนี้เป็นตัวสปอร์ตราคา 1,585,000 บาทแต่งอะไรบ้างมาชมกันเลย ตัวนี้ทำความดุดันเข้าไป รถเป็นสีขาวอยู่แล้ว หมีขาวเพิ่มความดุดันเนี่ยต้องเพิ่มสีดำตัดไปเป็นกิมมิค ชุดแต่งที่เราใช้นะครับเป็นชุด victor ชุด victor ตัวนี้ special กว่าเดิมเลย คือเราทำเป็นดำเงาตัดกับขาวให้มันดูมีมิติมากขึ้นกับไฟสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับทำเป็นดำเงาทั้งชิ้นเลย ด้านล่างยังเป็น victor เหมือนเดิม กระจังหน้าเพิ่มความโดดเด่นโดยการใส่กระจังหน้าชุดของ Monster ที่เป็นซี่ๆคล้ายๆแบบฟันปีศาจมีไฟสัญลักษณ์มาให้เป็นไฟสี่เหลี่ยมเหมือนดวงตานะครับ4จุดแบบนี้เลยตอนกลางคืนมาปั๊บเวลาเปิดไฟเนี่ยมันจะติดทั้งหมดเลยนะครับเพิ่มความดุดันให้มันแล้วก็ใส่นี่เลยคล้ายๆเหมือนกับผู้หญิงเขียนอายไลเนอร์ครับเป็นเบ้านี่ เบ้าไฟหน้านะครับ ตัว victor เนี่ยถ้าเราใส่คิ้วซุ้มล้อที่มันใหญ่เกินไปเอเวอเรสต์มันก็จะดูดุดันเกินไปเราเลยเลือก victor แบบ 3 นิ้วคิ้วซุ้มล้อ 3 นิ้วเนี่ยให้มันดูเรียบๆหรูหราแบบ luxury มาพร้อมกับล้อแม็กนะครับล้อแม็กดำเงาจากแวมไพร์ ประกบเข้ากับยาง 20 ให้มันดูสูงใหญ่ขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งปกติรถคันนี้สูงประมาณเมตร95ให้มันขึ้นประมาณเมตร98หรือเกือบ2 เมตรนะครับแม็กขอบ 20 ยาง 265 55 ขอบ 20 นะครับพอดีซุ้มล้อวางนิ้วมือประมาณ 5 นิ้วมือแบบนี้พอดี ด้านข้างของปี 2025 เนี่ยโลโก้ของตัวชื่อรุ่นเนี่ยมันถูกตัดออกแล้วเนี่ยเป็นข้อดีเลยคือ ไม่ว่าจะขับรุ่นไหนเนี่ย แม้แต่เซลล์ด้วยกันบางคนยังดูไม่ออกเลยว่าพี่ซื้อรุ่นอะไรมาขับนะครับแต่ว่าตัวเอเวอเรสต์นะ ราวหลังคานะครับราวหลังคาเป็นดำเงาแบบนี้ ถ้าเกิดเป็นตัวของ Everest Wildtrak เนี่ยมันจะเป็นราวหลังคาที่ยกขึ้นมาจะมีนิ้วสอดด้านล่างได้ประมาณนี้นะครับใส่ข้อมือจับเข้าไปใครที่ชอบใส่แหวนเนี่ยไม่เป็นไรล้วงขึ้นไปปั๊บก็ไม่เป็นรอยแบบนี้นะครับ ด้านท้ายก็มีคิ้วซุ้มล้อมาให้แล้วมาดูด้านหลังกันนะครับด้านหลังคันนี้พิเศษเลยก็คือติดไฟ Cayenne เข้าไปเป็นครอบไฟท้ายแล้วก็ตรงนี้เวลาที่เราเบรกครับ EVERESC มันจะมีแสงไฟติดนะเวลาเบรกปั๊บเป็นไฟสีแดงเวลาเราปล่อยเบรกปั๊บเป็นไฟสีขาว ชุด victor ด้านหลังนะครับกันชนด้านหลังเนี่ยเพิ่มมาเนี่ยมันจะเพิ่มความ ทันสมัยขึ้นมาเป็นขีดดำเงาแบบนี้แล้วก็ตัวชายล่างตัดดำเงาท่อสามารถเลือกได้อันนี้ใครที่ชอบแบบว่าแนะนำเลยเป็น trick มงคลนะอันนี้ลูกค้าแบบว่าอยากได้ความเป็น infinity ก็เป็นท่อเลข8 infinity แบบนี้นะครับหรือว่าจะเลือกเป็นท่อวงกลมท่อสี่เหลี่ยมท่อแปดเหลี่ยมเลือกได้หมดเลย รอบคันก็จะประมาณนี้พามาดูกันแบบนี้เลยนะครับท่านใดสนใจแบบนี้นะครับสามารถมาที่ฟอร์ดพระนครสาขาบางแคได้เลยหรือว่าพิมพ์สนใจใต้ description ด้านล่างเรายินดีให้บริการกับกอล์ฟฟอร์ดพระนครสาขาบางแค
Okay.